สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดในช่วงรอบวันนี้ ก็เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับมีข่าว ร้อนแรงนะครับในโซเชียลมีเดียแล้วก็การให้ข่าวในส่วนของทางด้านกรมการค้าต่างประเทศนะครับกระทรวงพาณิชย์ในเรื่องของการ ที่ออกไปรถโชว์ในส่วนของการขายมันให้กับ กลุ่มผู้ประกอบการในประเทศจีนนะครับ ในช่วงระหว่างวันที่ห้าถึงเก้ามกราคมที่ผ่านมานะครับ ก็พบว่า จากผลการออกไปรถโชว์ทั้งภาครัฐและเอกชนในครั้งนี้นะครับทำให้ มีการขยายตลาดนะครับก็คือมีการซื้อ มันสำปะหลังนะครับผลิตภัณฑ์จากมันสำปะหลังจากผู้ประกอบการไทยนะครับ สี่แสนสี่หมื่น พัน สี่แสนสี่หมื่น ตันนะครับรวมเป็นมูลค่ากว่า ห้าจุดสาม พันล้านบาทนะครับ ซึ่งก็ดูดซับหัวมันสดประมาณ หนึ่งจุดหกแปด ล้านบาทนะครับ ทีนี้ประเด็นที่หลายๆท่านสงสัยนะครับแล้วก็หลายๆท่าน ให้ความสนใจนะครับตอนแรกก็ถือว่าเป็นข่าวดีก็ถือว่ายังเป็นข่าวดีนะครับให้ขายได้ยังไงก็เป็นข่าวดีแต่ว่าประเด็นที่ต้องถามต่อก็คือแล้วมีผลต่อราคามันในประเทศไทยในช่วงนี้ไหมนะครับ พี่น้องเกษตรกรจะขายมันสำปะหลังหรือว่าขายหัวมันสดได้ในราคาที่ สูงขึ้นไหมนะครับนี่คือประเด็นที่หลายๆท่านให้ความสนใจนะครับเดี๋ยววันนี้ส.เกษตรวันหยุดจะมา อัปเดตในส่วนของ ภาพรวมนะครับ ต้องยอมรับนะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ มันสำปะหลังออกเยอะนะครับเป็นช่วง High Season นะครับ High Season เพราะฉะนั้นการที่ขายมันได้ ล่วงหน้าในช่วงนี้ ดูดซับมันสดไปประมาณ หนึ่งจุดหกแปด ล้านตันนะครับ ก็ยังไม่คงคงยังไม่มีผลต่อราคามันในประเทศนะครับ ภาพรวมราคายังคง มีโอกาสที่จะทรงกับทรุดมากกว่านะครับ เพราะว่าในส่วนของที่ขายได้เนี่ยเมื่อชดเชยมันเส้นในปีที่ผ่านมามันเส้นส่งออกลดลงประมาณสองล้านตันนะครับ คิดเป็น หัวมันสดน่าจะประมาณ ห้าถึงหก ล้านตันนะครับ ก็ยังไม่ส่งผลทำให้ราคามันขึ้นในช่วงนี้แต่อาจจะส่งผลในระยะยาวนะครับส่งอาจจะส่งผลในระยะยาวเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ นั่นก็หมายความว่าการที่รัฐบาลไปรถโชว์แล้วไปขาย ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังได้ ห้าจุดสาม พันล้านบาทเนี่ยคืออาจจะแค่ช่วยพยุงไม่ให้ลงไปมากกว่านี้แต่ถ้าจะให้ขึ้นก็คงจะลำบากนะครับ ซึ่งเมื่อมาดูในส่วนของแนวโน้มแป้งมันสำปะหลังนะครับราคาแป้งมันสำปะหลังล่าสุดเมื่อช่วง วันที่เก้านะครับ เมื่อวานที่ผ่านมานะครับก็คือวันที่เก้ามกราคมหกแปดเนี่ย ราคาแป้งมันสำปะหลังลดลงไปอีกนะครับร่วงลงไปอีกมีแนวโน้มที่จะหลุดสิบสามบาทนะครับตรงนี้ข้อมูลจากสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยเพราะฉะนั้นถ้าดูจากตรงนี้แล้วเนี่ย ราคาหัวมันสดยังมีโอกาสลงต่อได้นะครับเนื่องจาก ในส่วนของราคาแป้งมันสำปะหลังนะครับนี่นะครับราคาล่าสุด สิบสามบาทถึง สิบสามบาทยี่สิบ นะครับข้อมูลล่าสุดจากสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยนะครับ ถ้าเทียบกับในช่วงก่อนที่จะหยุดเทศกาลปีใหม่อยู่ที่ สิบสามบาทห้าสิบ ถึง สิบสามบาทเจ็ดสิบ นะครับ ก็ถือว่าราคายังคง มีแนวโน้มที่จะ ลงต่อได้อยู่นะครับในส่วนของ หัวมันสดเพราะว่าเนื่องจากมันสำปะหลังนะครับแป้งมัน ราคายังลงเพราะฉะนั้นถือว่าการขาย ห้าจุดสาม พันล้านบาทที่ขายได้เนี่ยในระยะสั้นไม่น่าจะส่งผลอะไรนะครับ ไม่น่าจะส่งผลที่จะทำให้ราคามันสดขึ้นได้ในช่วงนี้ ประกอบกับช่วงนี้เป็นช่วงที่ราคาเอ่อเป็นช่วงที่ ปริมาณมันออกเยอะนะครับในช่วงนี้ทำให้พี่น้องเกษตรกรเร่งขุดมันมาขายแน่นอนนะครับเมื่อ ผลผลิตมีเยอะ ก็ต้องกดดันให้ราคาร่วงลงต่อได้ถ้าดูจากข้อมูลสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยก็ยังลงต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาในประเทศหรือว่าราคาส่งออกนะครับในส่วนของ แป้งมันสำปะหลังนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้อัปเดตล่าสุดก็คือราคาอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับราคายังคงลงต่อเนื่องราคาส่งออกยังลงต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ราคาในประเทศก็ขยับลงต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ สิบสามบาทเก้าสิบ นะครับ ราคาแป้งมันสำปะหลัง นะครับถือว่าราคายังคงมีโอกาสที่จะขยับลงต่อได้เพราะฉะนั้นตอบคำถามหลายๆท่านนะครับการที่ขายมันให้จีนได้ ห้าจุดสาม พันล้านเนี่ย ไม่ได้เห็นผลในตอนนี้นะครับไม่ได้ส่งผลให้ราคามันขยับขึ้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูผลระยะยาวกันต่อไปว่าราคาจะจะมีผลเป็นยังไงนะครับ ถ้าเดือน ทั้งปีเนี่ยปีที่แล้วปีหกเจ็ดทั้งปีเราขายมันให้จีนได้มูลค่า ห้าจุดสาม หมื่น ล้านตันนะครับ ห้าจุดสาม หมื่นล้านตัน แต่ก็ถือว่าอย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ทำอะไรนะครับ ถ้ามีการกระตุ้น ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรถ้ามาดูในส่วนของราคาหัวมันสดในช่วงนี้ก็ทรงนะครับ ช่วงแรกๆเปิดมาช่วงแรกก็ยังลงแต่ว่าตอนนี้ทรงทรงตัวอยู่นะครับราคาล่าสุดวันที่แปดมกราคมเนี่ย ชลบุรี สองบาทห้าถึงสองบาทยี่สิบ นะครับ ราคาหัวมันสด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยอง สองบาทสิบห้าถึงสองบาทสามสิบ นะครับ ฉะเชิงเทรา สองบาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ มัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสระแก้ว สองบาทสิบห้าถึงสองบาทยี่สิบ นะครับ นครราชสีมา สองบาทถึงสองบาทหกสิบห้า นะครับ กาฬสินธุ์ สองบาทสามสิบถึงสองบาทห้าสิบ นะครับ ร้อยเอ็ด สองบาทสามสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม มหาสารคามนะครับ สองบาทสิบห้าถึงสองบาทห้าสิบ ขอนแก่น สองบาทสามสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ อุดรธานี สองบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม นี่คือในส่วนของราคาราคาที่อุดรตอนนี้ร่วงนะครับลงมาเหลือแค่สองบาทสี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับในส่วนของข้อมูลเรียลไทม์ ข้อมูลที่โรงแป้งรับซื้อนะครับราคาก็ยังมีโอกาสลงต่อได้อยู่นะครับ ถ้ามาดูในส่วนของมันเส้นนะครับดูมันเส้น ชลบุรีนะครับห้าบาทหกสิบนะครับ เนินหินราคาขยับลงด้วยนะครับหกบาท ห้าบาทหกสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมในส่วนของมันเส้นนะครับ บางประกงห้าบาทหกสิบห้านะครับ บางไทรห้าบาทหกสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมมีขยับขึ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็นครหลวงห้าบาทสี่สิบถึงห้าบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ลพบุรีห้าบาทสี่สิบนะครับ แล้วก็ข้อมูลตลาดจีน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ หยวนต่อตันนะครับ ข้อมูลตลาดไซมาตลาดไทยนะครับมันเส้นพร้อมส่งมอบ เอฟ โอ บี นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตัน แป้งมัน สามร้อยหกสิบถึงสี่ร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ ตลาดเวียดนามมันเส้น หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตัน แป้งมัน สามร้อยสี่สิบถึงสี่ร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ ราคาขยับลงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากภาพรวมนะครับ แนวโน้มในส่วนของ มันที่ ราคาหัวมันสดในช่วงนี้นอกจากจะไม่ขึ้นนะครับ ยังมีโอกาสที่จะลงต่อได้นะครับ ถือว่าเป็นส่วนการสวนกระแสในส่วนของการขายมันได้นะครับ ก็ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังอาจจะมีผลระยะยาวนะครับ เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ในส่วนของการที่รัฐบาลได้ ไปเจรจาขายมันล่วงหน้าได้ ห้าจุดสาม พันล้านนะครับ แต่ที่แน่ๆคือไม่ส่งผลทำให้ราคามันในช่วงนี้ขึ้นแน่นอนนะครับ เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ